โอเคครับ วันนี้เราจะมาถ่าย pre wedding กันฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเวชะเขาไป fitting ชุดอยู่นะฮะ เราอยู่กันที่ Artist Studio Bangkok นะครับในบรรยากาศในสตูดิโอจะแบบสีขาวๆแบบนี้นะฮะ แล้วก็เอาจริงๆอ่ะถ้าเกิดคนที่แบบว่าไม่ได้มีชุดมีอะไรก็คือมาที่นี่ได้ครบหมดเลยนะครับ แต่พอดีของแคนเนี่ยแคนมีสูทตัวเองแบบเยอะมาก ก็เลยเอาสูทตัวเองมาเผื่อด้วย ผมบอกเลยนะ อันนี้ผมก็บอกเวชาว่า ไม่ต้องตื่นเต้นทำเหมือนแบบสบายๆอะไรอย่างเงี้ยผู้เชี่ยวชาญแนะนำเดี๋ยวไปดูกัน คือจริงๆที่เนี่ยรองเท้าอะไรผู้ชายเขามีหมดเลยนะฮะ แต่ว่าผมเนี่ยเตรียมมาเองเพราะว่าเราเป็นรองเท้าแบบพิเศษไง อย่างนี้ก็เป็นของชูการีนะครับ เป็นเชลซีซึ่งเราตัดแบบเพิ่มความสูงพิเศษมา นี่นะฮะคู่หนึ่ง แล้วก็วันนี้เรามีผ้าใบขาวครับ ผ้าใบขาวเนี่ยเป็นของ Universe ซึ่งก็จะมีเพิ่มความสูงมาแล้ว เวลาใส่ก็ได้สูงขึ้นนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น Oxford นะฮะ Oxford สีน้ำตาล นี่ไม่เคยใส่งานไหนเลยฮะ มาใส่เพื่อถ่ายนี่โดยเฉพาะ อันนี้คือสูทที่งานจะใส่ถ่ายวันนี้นะครับ 4 ตัวฮะ อันนี้เพิ่งตัดใหม่เลยฮะ ของทาง Casmo เป็นลินินฮะ ก็จะแบบ feel สบายๆ เผื่อเป็นแฟชั่นสักนิดนึง สวยมากนะตัวเนี้ย อันนี้เป็นตัวสีเบจนะฮะ ตัวเนี้ยมีสิทธิ์ใส่ในวันแต่งจริงด้วย เพราะว่าในช่วงเช้าเนี่ยบรรยากาศแบบชิลๆแบบนี้แล้วก็สูทเป๊ะมากนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นแบบหกกระดุม feel แบบเท่ๆหน่อย เผื่อบางทีแบบใส่แบบปลดกระดุมก็ได้อย่างเงี้ย เท่ๆ อันนี้ของ Rain Custom Design นะครับ ก็ตัดมาใหม่เหมือนกัน ทักซิโดก็เป็นของ Casmo เหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็ตัดมาใหม่ คือวันนี้สูทตัดใหม่หมดเลยฮะ slim มาก สวยมาก เดี๋ยวเราดูตอนใส่จริงว่าเป็นไง
오케이, 머리 가까이.
ศีรษะใกล้ๆกันนะคะ
오케이, good. One, two, 하하.
ยิ้มนะคะ
오케이, good. 신랑 카메라.
มองกล้องนะคะ
눈 감아.
เจ้าสาวหลับตาแล้วก็ยิ้มนะคะ
자, 한 번만 더
อีกครั้งนะครับค้างไว้ก่อนนะคะหลับตา
자, 눈 감아, 눈 감아.
หลับตาแล้วก็ยิ้มนะคะ
오케이, good.
หลับตาแล้วก็ยิ้มค่ะหลับตาแล้วก็ยิ้มครับ
카메라.
มองกล้องนะคะ
오케이, good. 자, 친구 이렇게 해서 신랑 보자. 같이 마주보세요.
มองตากันนะคะ
น่ารักมากเลยค่ะ
오케이. 자, 신랑 카메라.
เจ้าบ่าวมองกล้องนะคะ
하하, 자, 신부 카메라.
เจ้าบ่าวมองกล้องนะคะ
오케이, good. 자, 됐고. 자, 손잡고
รู้สึกว่าชิวๆเนาะใช่ไหมฮะ เป็นไงบ้างคะถ่ายแบบครั้งแรก
ถ่ายแบบครั้งแรกเหรอ
ถ่ายแบบครั้งแรกเป็นไงบ้าง
ก็เฉย
ตื่นเต้น แต่ตอนนี้โอเคขึ้นละ สวยมากเนาะ ว่าที่ภรรยาใครไม่รู้ สวยสวย สวยไม่บรรยะบรรยัง สวยไม่หวั่นไม่ไหว อันนี้เป็นเซตที่ 2 แล้วนะครับ ก็จะเป็น feel แบบชิลๆ casual หน่อยนะฮะ ก็เป็นเนี่ยสูทครีมสูทขาวนี่เป็น feel นักธุรกิจอ่ะสวัสดีครับคุณ CEO ครับ
ค่ะ
เป็นไงใช้ได้
ของเรานะคะ
บริษัทของเรานั้นก่อตั้งขึ้นนะครับ เราต้องการจะทำยอดปีนี้สักประมาณ 2,000 ล้าน
ใครเป็นลีโอ
ไม่รู้ทำอะไร
สรุปสัมภาษณ์
ที่นี่เขาก็ถ่ายแบบเร็วนะ เอาจริงๆแต่กล้องเขาเหมือนกับเขารู้มุมอยู่แล้วว่าต้องแบบจับประมาณไหนอะไรเงี้ยนะเออไม่ตื่นเต้นเหรอคะไม่ตื่นเต้นเราไม่ค่อยตื่นเต้นนะแต่วันนี้เราถ่ายทั้งหมด 4 ชุดนะฮะ อันนี้เป็นชุดที่ 2 เดี๋ยวลองดูว่าฉากจะเป็นฉากไหน ไป
One, two, three.
เป็นการทำงานแบบถ่ายภาพจริงจังของประชาครั้งแรกนะฮะ แต่ก็ถือว่าทำได้ดีนะนี่วิจารณ์ นี่น่ารักมากเลย น่ารักนางฟ้านางสวรรค์ ร่วงมาจากฟ้าหรือไร โอ้ เพลงใหม่ใช่
카메라. 반대로. 오케이, good. 오케이, one. 자, 포대요. 가까이 가서. 오케이, 자, 신부 가까이 가, 신부 가까이 가. 자, 파이팅! One, two, smile! 오케이, go 됐어. 또 반대로 들고 신부 손 내리고 편안하게 움직여 보시면 돼요. 그냥 안 막. 알겠어. 됐어. 오케이, good 됐어요. 한 약간 좀만 더 내리자. 오케이, good 됐어. One, two, 아. 얼굴 가까이. 오케이, good. 자, 갈게요. 마지막 거. 오케이, one, two. 오케이, one, two. 됐어. 반대로. 자, 신부만 카메라. 아, 오케이, good.
ช็อตที่นั่ง
됐어. 자, 시선. 자, 시선 여기. 오케이, good. 자, one, two. 오케이. 갑니다. 오케이, good. 됐고, 자, 뒤에서 잡아주고. 자, one, two, three. 아!
เดี๋ยวเจ้าบ่าวค่ะจะมอบให้เจ้าสาวนะคะ
เป็นการ์ดน้อย
เดี๋ยวสาวเปิดอ่านได้เลยนะคะ
เป็นประโยคคุ้นเคยฮะที่เคยเขียนให้บ่อยๆเขียนไปว่า ดีใจที่วันนี้มาถึงนะคะ รักใบชาทุกวันและมากขึ้นทุกวันพี่แคนรู้สึกขอบคุณทุกๆอย่างที่ทำให้เราได้เจอกันเป็นแฟนกันแล้วก็แต่งงานกันขอบคุณที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตนะคะ
<laughs>
อันนี้เขาเอามาให้เขียนให้แบบเซอร์ไพรส์เจ้าสาวนิดนึง ถ่ายวันนี้เป็นไงบ้างฮะ
เหนื่อย
เหนื่อยนิดหน่อย
สนุกดีค่ะ
ซึ่งวัน แต่งจริงน่าจะเหนื่อยกว่านี้มากนะ
อืม
เพราะว่ายาวทั้งวันเลยอะวันนี้เปลี่ยนหลายชุดมาก
อืม
4ชุดชอบชุดไหนที่สุดคะ
พูดไม่ถูก
ชุดไหนชุดสีขาวใช่ป่ะ
สีขาวมั้ง
ชุดเมื่อกี้ป่ะ ที่เป็นชุดยาวสีขาวเพราะว่าตอนแรกที่ตั้งแต่ตอนเลือกงานวิชาก็ชอบอันนั้นมากที่สุดอยู่ละ
อืมชุดนี้ก็ชอบ
ชุดนี้ก็ชอบใช่ไหม
นะ อืม
พี่แคนชอบทุกชุดเลยประชาสวยมากทุกชุดเลยค่ะ
อืมแน่นอน
แต่ชุดที่แล้วอ่ะแบบสวยมากเป็นพิเศษมากๆกับแบบฉากแบบ
<laughs> เหรอคะ
ที่ยืนแบบแล้วก็หันมา
เหรอ
ตรงที่แบบกระโปรง ยาวๆอ่ะ
อืม
ที่แบบยืนหันมาตรงนั้นอ่ะอันนั้นแบบ
เหรอไม่เห็นภาพอะไรเลย
โอ้โหอันนั้นสวยตะลึงเลยทุกคนแบบโอ้โหสวยตะลึงเลย
สวยเลย
I'm so obsessed with the way that your lips kiss me like crazy. Ooh, you amaze me when you walk in the room. You got me losing it. Yeah, I'm a mess. Girl, I confess, I'm so obsessed. Oh, yeah. Every time you walk away, I guess your perfume likes to stay on my pillow, on my shirt. Listen, baby, for what it's worth, I'm so obsessed with the way that your lips kiss me like crazy.